สวัสดีค่ะ ชื่ออรทัย ภูบุญลาภ กูนาศิลานนะคะ เพิ่งจบด็อกเตอร์นะคะ ปริญญาเอกคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ การพัฒนาที่ยั่งยืนในมุมมองของพี่ก็คือการพัฒนาที่ไปข้างหน้า มีความเจริญ มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและสังคม แต่ในขณะเดียวกันมันจะเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและสังคมไม่ได้ มันก็ต้องมีการพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ความสนใจเรื่องกับสภาพแวดล้อมด้วยค่ะ นั่นคือความหมายของพี่แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำทางสังคม นั่นคือการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ถ้าเราไม่พัฒนาอย่างยั่งยืนก็จบอะค่ะ ทุกอย่างจบโลกใบนี้ไม่มีทรัพยากรหลงเหลือ แล้วก็สภาพแวดล้อมถูกทำลายนะคะ น้ำท่วมนะคะ ข้าวไม่มีกิน เพราะว่าดินเสีย ดินเสื่อมสภาพ มีสารพิษตกค้าง อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ จบเลยทุกอย่าง คืองานที่พี่ทำเนี่ยมันก็เป็นงานการทูตเนาะเรา ก็พยายามที่จะหาจุดเชื่อมระหว่างประเทศไทยกับประเทศที่เราประจำการอยู่ว่ามันมีจุดเชื่อมใดบ้างที่เราจะร่วมมือกันในการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ อย่างตอนนี้ประเทศไทยเราเน้นเรื่องของBCG เนาะโมเดลเศรษฐกิจ BCG ที่คาซัคสถานเองเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องของ Green Economy เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเส้นทางที่จะไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของเขาได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าสามารถจะเชื่อมระหว่างไทยกับคาซัคสถานได้ในเรื่องของ BCG กับ Green Economy ของคาซัคสถานค่ะ พี่จะบอกว่าเยอะมากเลย คือการเรียนปริญญาเอกที่นิด้าคณะที่พี่เรียนคณะทรัพยากรมนุษย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยคือ ทำให้พี่กลายเป็นคนที่มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษดีมาก เนื่องจากเราต้องเรียนใน international program ที่เราต้องเขียนอ่านคิดเป็นภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเวลาต้องนำเสนออยู่ตลอดเวลาแล้วก็สามารถที่จะเจรจาทุกอย่างคือตอบโต้ได้อย่างทันทีทันใดได้จากคลาสที่เราเรียน เพราะว่าคลาสที่เราเรียนเนี่ยมันเป็นคลาสที่ต้องแบบดีเบตกันอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ อันนั้นก็อันหนึ่ง อันที่สองคือกลายเป็นคนที่มีมุมมองหลากหลาย เวลาเราไปพบคนเขาอาจจะมีมุมมองอย่างนั้น เขาอาจจะมองอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราได้มีดวงตาที่กว้างขึ้น พี่คิดว่านิด้าสร้างทรัพยากรมนุษย์ ที่มีคุณภาพให้กับประเทศไทย แล้วก็ให้กับนานาประเทศด้วยอย่างตัวของพี่เนี่ย คือเรามองตัวเองว่าเราเป็นข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ เราเป็นทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทย แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีส่วนที่จะส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน ของโลกใบนี้ด้วย จากงานของที่เราทำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ นี่คือสิ่งที่นิด้าให้กับสังคมไทยให้กับประเทศไทยและก็ให้กับโลกใบนี้